ต่อยอดแพรวาหลายแบบหลายสไตล์ ต่อลมหายใจ แม่ครูผู้สร้าง ทั้งถักทอเข็นมือย้อมไผ่ภูมิปัญญา
สวัสดีค่ะ จากร้านเกสรผ้าไทยค่ะ วันนี้สอนจะมาแนะนำชุดไหมแพรวากาฬสินธุ์งานทอมือแท้ๆนะคะ คือชุดนี้ ชุดที่ลูกค้าได้เห็นอยู่นี้นะคะ คือชุดไทยประยุกต์ ซึ่งเป็นงานตัดของร้านเกสรผ้าไทย ร้านของเราเองนะคะอ่ะสอนขอโชว์งานตัดนะคะ นี่คือเสื้อ แขนนะคะ แขนเสื้อ ลายสวยมากค่ะ ชุดนี้ตัดจากผ้าคลุมไหล่หนึ่งผืนนะคะ ลูกค้าหนึ่งผืนเอง ได้ลายเต็มเลย กระโปรงได้ลายเต็ม หน้าหลัง วางลายได้อย่างสวยงามมาก สอนขอให้ข้อคิดดีๆนะคะสำหรับสาวกผ้าไหมแพรวา ซึ่งมีผ้าคลุมไหล่ที่เยอะมาก อยากจะมาตัดชุดหรือว่าตัดเสื้อนะคะ ผ้าคลุมไหล่ไหมแพรวากาฬสินธุ์งานทอมือแท้ๆเนี่ย เขาจะทำมาขนาดจำกัดนะคะ ผืนผ้าที่มีความจำกัดจำเป็นต้องใช้ช่างผู้มีประสบการณ์ ผู้มีความชำนาญงาน เพราะฉะนั้นลูกค้าวางใจได้ค่ะ ว่าร้านของเราไม่ตัดผ้าของท่านทิ้งๆขว้างๆแน่นอน ทักมาค่ะ อยากเป็นเจ้าของชุดสวย ทักมา ทักมาที่เพจเกสรผ้าไทย ชุดไหมแพรวากาฬสินธุ์งานทอมือแท้ๆของชาวบ้าน ลงแพทเทิร์นที่สวยงาม ตัดเย็บที่มีความประณีต ท่านจะได้เป็นเจ้าของชุดไหมแพรวาที่มีการวางลายชุดต่อชุด ไม่มีทางที่จะไปซ้ำกับชุดของใคร ชุดไหมแพรวากาฬสินธุ์รสนิยมชั้นเลิศแด่ผู้สวมใส่ ทักมาค่ะ ที่เพจเกสรผ้าไทย เมื่อเรานำมาสวมใส่กับรูปร่างนะคะ ก็จะประมาณนี้อ่ะสอนนุ่งให้ดูเลยนะคะอ่ะด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ถ้าลูกค้าแจ้งสัดส่วนมาถูกต้อง จะได้เป็นชุดไทยประยุกต์ที่เข้ารูป สวยงาม อย่าลืมนะคะ การแจ้งสัดส่วน ต้องแจ้งสัดส่วนจริง ยังไม่บวกเพิ่มมานะคะ แจ้งสัดส่วนที่ถูกต้อง ท่านจะได้ชุดไทยประยุกต์ ได้อย่าง เข้ารูปสวยงามทรงคุณค่านะคะ ทักข้อความมาค่ะ ทักมาที่เพจเกสรผ้าไทยนะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ บริการด้วยใจ
ถ่ายทอดเรื่องราวบอกต่อความงามสรรสร้างผลงานร่วมยุคสมัย กิโมโนโคตรยาวอ่าวยายทั้งสูท